กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสสจังหวัดลพบุรี การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้ ต้องกราบเรียนว่ารัฐบาลจัดงบประมาณไม่สมดุล ในการที่จัดงบประมาณปีนี้ 3.3 ล้านนั้น และไม่สามารถจะเก็บได้ถือว่าขาดดุล ขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลได้กู้หนี้ยืมสินมาแล้ว 770,000 ล้าน ในขณะเดียวกันก็จะกู้อีก 1.99 ล้าน รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2.6 ล้านล้าน ถามว่าถ้าการจัด งบประมาณรายจ่ายประจำปีแบบนี้ถือว่าขาด ดุลตลอดทุกปี จะจัดไปทำไม ในประการที่หนึ่ง ต้องกราบเรียนว่าการจัดงบไม่สมดุลนั้นเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ทางรัฐบาลได้บรรจุ เจ้าหน้าที่พนักงานพยาบาลไปจำนวนหนึ่ง แต่ยังอีกจำนวนมากเกินกึ่งที่ยังไม่สามารถบรรจุได้ ท่านเห็นมีความจำเป็นทำไมไม่บรรจุให้ นะครับ ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเรื่องการศึกษา ถ้าสาธารณสุขไม่ดี สุขภาพไม่สมบูรณ์ ถึงเรื่องการศึกษาของชาติ รัฐบาล ตัดงบประมาณกระทรวงศึกษาไปจำนวนมาก ที่งบในส่วนของ 8.8 หมื่นล้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้มองให้เห็นชัดว่ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัย และการศึกษาของชาติเพื่อจะไปพัฒนาประเทศ ในขณะเดียวกันนั้นเมื่อการศึกษาไม่ดีโดยเฉพาะยิ่งกับอาชีวะ ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาโททำงานมา 10-20 ปี 13,775 คนก็ยังไม่รับการบรรจุเยียวยา ท่านจะไปเยียวยาเมื่อไหร่ ในขณะเดียวกันนั้นกระทรวงศึกษา และ ซึ่งคุสภานั้น ปลดออกไปประมาณ961 คนนั้นเนี่ยถามว่าครอบครัวเขาจะอยู่อย่างไร การบริหารจัดการต้องมีสมองคิดมากกว่านี้ครับไกลกว่านี้ ส่วนเรื่องมาตรการศึกษาดี แน่นอนที่สุดครับ ด้านเกษตรซึ่งเป็นอาหารที่เลี้ยงมนุษย์โลก มนุษย์ทั้งหมดบริโภคพืชผลทางเกษตร แต่ปรากฏว่ากระทรวงเกษตรนั้นงบประมาณก็ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะยิ่งท่านต้องวางแผนบริหารจัดการไม่ว่า ดิน น้ำ ดินเปรี้ยวดินเสียดินเค็มทางไงดิน น้ำไม่พอใช้ ผมจะกราบเรียนว่าวันนี้เนี่ยที่น้ำมันแรง ผมไปสำรวจ ลุ่มแม่น้ำโขง นะครับปรากฏอย่างเห็นในภาพว่าวันนี้เรามองเห็นเลยครับว่าเห็นไหมครับริมน้ำโขงน้ำที่แห้งแล้งก็ยังมีน้ำอยู่เราไปยืนดู จุดที่ผมยืนอยู่นั้นคือใต้เขื่อนที่สุดใต้แม่น้ำโขง แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลวางแผนตรงนั้นเขาเรียกว่าแม่น้ำจังหวัดเลย มีอยู่ประมาณ900 เมตร นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างริมน้ำกับแม่น้ำเลยกับ แม่น้ำโขง แต่ถ้าหากรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณก้อนหนึ่ง ไปลอกหนองคลองบึงหรือขยาย คลอง หรือแม่น้ำเลย ให้ลึกๆเมื่อน้ำมาก แน่นอน คันคลองก็สามารถที่จะพังแม่น้ำ โขงได้ จะทำให้แม่น้ำเลยมีน้ำใช้ตลอดปี เขาได้สำรวจแล้วว่าจะเจาะอุโมงค์64 กิโลใช้งบประมาณ 70,000 ล้านรัฐบาลได้เตรียมการไว้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันนั้นที่อำเภอท่าลี่ห่างจากด่านซ้าย นะครับประมาณ2 กิโลน้ำก็จะเข้ามาด่านซ้ายก็จะมาเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาป่าสักมาลพบุรี ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เจาะอุโมงค์ก็จะเข้าอีสาน20 จังหวัดโขงเลยชีมูลก็จะเลยมาป่าสัก ดังที่ผมเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ถ้าน้ำมาทั้งสองทางแม่น้ำป่าสักก็สามารถที่จะเก็บน้ำปริมาณได้มาก อาจจะส่วนตะวันตกก็สามารถจะผันน้ำในจังหวัดลพบุรี ไปจนถึงสิงห์บุรีชัยนาทอยุธยา และถึงกรุงเทพได้ ส่วนภาคตะวันออกก็สามารถจะอัดน้ำที่เขื่อนป่าสักขึ้นไปสู่ ลำตะคองได้ ในขณะเดียวกันนั้นต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าถ้าหากรัฐบาลได้เตรียมการเรื่องน้ำไว้เนี่ยนะครับน้ำตรงนี้ ผมจะกราบเรียนว่าก็จะเข้ามาคลองระพีพัฒน์ เข้ามาคลองชลประทาน แห่งแรกของประเทศไทยเขาเรียกพระรามหกก็จะเข้าคลองระพีพัฒน์ไปจนถึงปากน้ำ ในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็จะไปทาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสองสายนี้คือเรียกว่าเจ้าพระยาป่าสัก ในขณะเดียวกันโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลป่าสักก็จะบรรลุตามเป้าหมายอีกโครงการหนึ่งโครงการผันน้ำกกอิงน่านเจ้าพระยาป่าสักแม่กองท่าจีน ถ้าหากว่าสองส่วนนี้ทางรัฐบาลได้เตรียมการงบประมาณไว้ไม่เห็นตั้งงบประมาณไว้แม้แต่บาทเดียว และจะบอกว่ารักประเทศชาติได้อย่างไร ประชาชนจะอดตายเมื่อไม่มีน้ำไม่มีดินดินเปรี้ยวดินเสียดินเค็มแม้แต่ขณะนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเนื่องจากว่าไปทำที่ทำกินโดยไม่มีเอกสารสิทธิถูกจับถูกไล่ออกถูกติดคุก ดังที่ท่านประธานก็ทราบดีอยู่แล้วนั้นผมยังจะกราบเรียนว่าวันนี้อยากเห็นรัฐบาลจัดสรรงบประมาณ ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ท่านไม่ต้องไปสร้างอาวุธหรอกครับไม่ต้องไปซื้ออาวุธมาก แม้แต่โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลซึ่งเขาสร้างตึกแล้วท่านยังตัดงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ หลายร้อยล้าน ผมถามว่าวันนี้เนี่ยท่านมีหัวใจอะไรบ้าง เพื่อประชาชน เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องไปหาหมอก็ถูกตัดงบประมาณ นะครับให้การศึกษาท่านก็ตัดงบประมาณ ในด้านเกษตรท่านก็ไม่สามารถที่จะบูรณาการตั้งดินน้ำ ท่านทราบไหมครับว่าน้ำประเทศไทยเนี่ยมันมาอย่างไงมาบนฟ้ามาบนดินมาใต้ดิน ถามว่าทำยังไงน้ำฝนที่ตกมาในเขตประเทศไทยนั้นเนี่ย600ลูกบาศก์เมตรเนี่ย สามารถใช้ได้ไม่เกิน60ลูกบาศก์เมตรอีก40ลูกบาศก์เมตรนั้นไหลไปไหนครับท่านประธานไหลลงทะเลแต่ไม่มีปัญญาสร้างเขื่อนกั้นน้ำไม่ให้น้ำทะเลหนุนมาอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาแทนจะทำเขื่อนกั้นน้ำพอน้ำมากน้ำทะเลหนุนมากลัวคนกรุงเทพจะกินน้ำเค็มก็เอาน้ำเจ้าพระยากับน้ำป่าสักเอามาคันชนไว้เพื่อ ไม่ให้น้ำทะเลหนุนไปสูง อย่างนี้วิธีการทำงานแบบนี้เขาทำกันไม่ได้หรืองบประมาณไม่ตั้งเลยเพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับผมอยากว่าแม่น้ำแม่กลองก็เช่นเดียวกัน แม่น้ำบางปะกงเช่นเดียวกันน้ำทะเลหนุนมาก็ต้องเอาน้ำจืดมาดันน้ำทะเลเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐบาลไม่ได้เตรียมการรัฐบาลไม่ได้วางแผนงบประมาณวางแผนแต่ไปใช้เงินที่ อย่างที่ทราบอยู่ สร้างหนี้ตลอดถามว่าชาติไหน นะครับหนี้จะหมด ผมยังสงสัยเลยรัฐบาลนี้ มีแต่กู้หนี้ยืมสิน และเอามาแจกประชาชน แน่นอนที่สุดครับประชาชนของประเทศต้องได้รับความเยียวยาอย่างเสมอภาคกัน ท่านประธานครับ ผมฝากว่าให้รัฐบาลช่วยจัดสรรงบประมาณปรับ ลดสิ่งใดที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน กับ มวลมนุษย์ ถ้าหากว่าถ้าขาดบุคลากรตรงนั้นว่าถามจะเป็นชาติได้อย่างไรชาติประกอบด้วยอาณาเขตบริเวณที่แน่นอนพร้อมประชากรแต่วันนี้ประชากรเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสที่ทำกินถูกไล่ถูกฟ้องถูกยึด ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าอยากเห็นรัฐบาลจัดสรรงบประมาณอย่างสมดุลอย่างมีคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ว่าสร้างหนี้ตลอดชีวิตถามว่าขณะนี้ลูกหลานเรา ในอนาคตจะต้อง ใช้หนี้ เมื่อไหร่จะหมด20 ปีก็ไม่หมดแต่ ประชาชนทั้งประเทศจะเดือดร้อน นะครับแต่คนจะมีความสุขเพียงไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลขอบคุณมากครับท่านประธานครับ